อ่ะ อืม อืมดูพี่น้องความฉ่ำ มันอู้สุดยอด อืมอืม อืม แซ่บ โค้ชชวนสวัสดีครับวันนี้นี้ได้กุ้งครับ กุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำ จะเอามาย่าง อุ๊บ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  Today I grill liver prawns today. Tom som nướng và nước sốt hải xanh. มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันย่างย่างกุ้งมานี่กินของสุกได้อพี่น้อง อ่ะกลับแล้วครับ นี่ ตุ๊บ ปะพี่น้องย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ <coughs> กุ้งแม่น้ำ <coughs> โทษแล้วครับ <coughs> มาครับเด้อทางการทั้งการทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเดียอ่า ทางไต้หวันเกาหลี ญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง ฝั่งเอเชีย ยุโรปอเมริกามากินน้ำกัน Hello my friend from all around the world, come and join me today. I have a grill uh, liver prawns with the seafood sauce. Let it delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn tôm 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 sủng nướng và nước sốt hải xanh với nhau. มาพี่น้องบ่เวลาอย่าห่างเนาะ <laughs> อ่ะ จวดจอกแล้วมาพี่น้องอาซิโซ <laughs> ตัวแรกแหงมัน หอม ว้าว กุ้งสดมาก มาพี่น้องมากินน้ำกันกับน้ำจิ้มตำเอง ว้าว งอนลำบันตัวเอ้ย อืม Delicious my friend. ต้นทานตะวัน อืม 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 กินสุกบ้างเนาะพี่น้องว่าลืมเอาช้อนมา อืม ดูมันมัน สุดเท่านั้น อืม ซุปเปอร์ ครับ ต้นเซลเลอรี่ อืม อืม อันนี้ก็มีเนื้อนะครับผมมาทิ้งแล้วเอาไว้กัน อุ๊บ อืม เนาะ อืม ครับ มือหน้าเด้องัว <laughs> ห้องดีเลย อืม อืมอืม อืม ก็เรียก ตรงนี้มันเยอะ อืม แซ่บ กินไปมั่นไปพี่น้อง มาพร้อมพริก เหมือนเดิมทำพิธี จวด <laughs> อืม อืมมัน อู้อ่อนซ่อนพี่น้องพี่ ลืมอ่อนซ่อนมา อ่อนซ่อนมันกุ้ง พริกกระผัดมันกุ้งกับพี่น้องเนาะคือสิแซ่บ อืม อยู่ไกลๆมากินน้ำกันเด้อ ว้าว อืม อืม ทานตะวันอ่อน อืม อืม สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวงามงาม ว้าว beautiful อู้โอ้ขี้มัน โอเค โอเค ส่วนนี้ทิ้งไม่ได้ แซ่บหลายนี่มันพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยอยู่ แซ่บหลาย <laughs> ว้าวยัมมี่ ตรวจก่อน <laughs> บ่แม่นน้ำได้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำไม่กินรอพี่น้องดอก มันบ่คือมันแม่น มีคนถามมากินน้ำมาครับ no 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 วัฒกาคักๆนี่แหละพี่น้อง ดีกีมันทอกันอยู่ทอห่วงเข่าพุ่นละ แต่มันหอมกว่ากัน อืม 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 เอาไปผัดน้ำมันหอยนะท่านตะวันเนาะ อืมครับ อืมดูพี่น้องความฉ่ำ มันอู้สุดยอด อืม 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 แซ่บ บวกกับน้ำจิ้มทอดแซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บหลาย เนาะ อืม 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 แซ่บ อืม อืม จ้ะพี่น้องมัน อืม ปึ๊บอู้โอ้อันนี้เป็น หัวมัน อึบโอ้ งอนหลำงอนหลำ มา <laughs> เกี่ยงตับ อืม สุดยอด the best <laughs> อ่ะอ่ะมื้อนี้ผมพ่อซิมพี่น้องได้มื้อหน้าผมมือแซ่บมือเด็ดไปกินในเมืองไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเช้าเช้าวิดีเซนบ๊ายบายคำเอิญเงี้ยว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย